สวัสดีค่ะ แม่มดทาโร่กลับมา ตามที่สัญญาไว้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานในเดือนมิถุนายน ต้องขออภัยด้วย <laughs> จะครึ่งเดือนอยู่แล้ว ตามเช่นเคยนะคะ มดจะเตรียมไพ่ มาให้เลือกทั้งหมดหก หกใบ คุณใช้เวลาเลือกนะคะ ถ้าสมมุติว่า อยากจะใช้เวลานานก็กด pause ที่คลิปวิดีโอไว้ แล้วก็เพ่งพินิจพิจารณา ดู ใบที่เราชอบจริงๆ ใบที่มันถูกชะตาจริงๆ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องมีเหตุผลไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลย ขอให้มันใบนั้นนะมันสื่อมาถึงใจเรา แล้วก็เดี๋ยวมันจะใช้ไพ่ เสี่ยงทาย ในอีกอีกสำรับหนึ่งนะคะ ไม่ใช่สำรับนี้จะเป็นอีกสำรับหนึ่งเนี่ยเอาไว้เสี่ยงทาย ก็จะใช้ใบเสี่ยงทายสองใบนะคะ เหมือนกับเอ่อตอนที่เป็นเสี่ยงทายเกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเลือกกันเลยว่าคุณชอบใบใบไหน แล้วก็มาดูคำเสี่ยงทายกันเช่นเคยนะคะ ที่ด้านล่างตรง description เนี่ยสามารถจะกด กระโดดไปที่ chapter ของใบที่ที่เราเลือกไปได้เลย ใบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยเลือกที่ chapter ข้างล่างกด description แล้วก็เลือกได้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องฟังยาวๆ เอาเลือกเฉพาะกระโดดไปเฉพาะตรงที่ใบที่เราเลือกได้เลย นี่คือไพ่ทั้งหมด หก ใบนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับการงานทั้งหมดเลย เอ่อ ตอนนี้ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ สักแป๊บหนึ่ง เลือกดูหน้าไพ่ที่ชอบ แล้วก็เลือกไว้ในใจเพียงหนึ่งใบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ไพ่สำรับนี้เนี่ยเป็นตัวที่เป็นไพ่ทำนาย ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะใช้เวลามากกว่านี้นะคะ ในการเลือกเนี่ยกด pause ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราได้ไพ่เสี่ยงทายมาแล้วนะคะ มดจะเปิดอธิบายทีละใบนะคะ ใบนี้จะเป็นใบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คุณสามารถที่จะกด ข้ามไปที่ด้านล่างตรง description จะมี chapter ให้กระโดดข้ามไปนะคะ เป็น chapter สำหรับใบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กระโดดข้ามไปได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะเอ่อ มีไพ่เสี่ยงทายออกมาว่างานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ ราบรื่นไม่มีไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ซึ่ง น่าจะเป็นงานที่คุณชอบ แล้วก็หรือไม่ก็แปลว่าเป็นงานที่คุณสามารถที่จะ รันมันได้ โดยที่ ไม่ได้ต้องใช้ความสามารถอะไรมากมายนักแล้วนะคะ ดูจากในรูปจะเห็นว่าเนี่ยขี่ม้ายังปล่อยมือเลย แล้วก็ม้าก็ควบไปด้วย แถมตัวเองก็ถือถ้วยด้วยก็แสดงว่าเป็นงานที่ตัวเองเก่งแล้ว หรือเป็นงานที่ตัวเองชอบ เป็นงานที่ตัวเองสบายใจ แต่มันก็มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย แปลว่าอาจจะอาจจะมีคนที่มา offer งานใหม่ๆให้ หรือตำแหน่งใหม่ๆให้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณแล้วนะคะ ที่จะต้องลองพิจารณาดูว่า ถ้าคุณเบื่อ ว่างานเดิมมันไม่ท้าทายแล้ว จะลองพิจารณางานใหม่ดูก็ได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วดีมากค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ งานในตอนนี้ของคุณเนี่ย คุณอาจจะรู้สึก ผิดหวังกับมันเล็กน้อยนะคะ สิ่งที่คุณหวังไว้เนี่ย คุณหวังไว้ห้าเนี่ย มันล้มไปซะสามเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณผิดหวังในเรื่องอะไร แต่ว่าคุณไม่ค่อย happy กับงาน ที่ทำอยู่ตอนนี้สักเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง อย่าอย่ามองข้ามเจ้าสองสองอันที่ที่คุณได้มานะคะ หวังไว้ห้า ล้มไปซะสามแต่ก็ยังเหลือสองนะคะ ไม่ได้ล้มลงไปหมดทั้งห้า ถ้าถ้าเราถ้าถ้าเราหันมามองในแง่ดีไม่ไปมัวเสียใจกับกับสิ่งที่เราไม่ได้ตามที่เราหวังไว้เนี่ย เราอาจจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา มันบอกเหมือนกันว่าถ้าคุณกำลังอยากจะมองหางานใหม่ มองหางานใหม่ มองหา ความท้าทายใหม่ๆ หรือว่าความหวังใหม่ๆอ่ะก็ มีมีมีสิทธิ์เหมือนกันนะ งานนี้อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับ การเดินทางเกี่ยวกับการติดต่อทางต่างประเทศอะไรเนี้ยคุณลองดูก็ได้นะ คุณอาจจะ ได้ได้ข่าวที่เป็นที่พอใจก็ได้ โดยรวมก็คือ จัดการกับความรู้สึกของตัวเองในในสิ่งที่ตัวเองผิดหวังไว้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะไพ่หมายเลขสามเนี่ย เอ่อการงานของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงที่คุณกำลัง เริ่มเริ่มเอ่อค้นหาเริ่มเรียนรู้เริ่มสนุกกับมันเนี่ยคะจะสังเกตว่าเนี่ยเจ้าเด็กน้อยเนี่ยกำลังเดินไปพร้อมกับไม้เท้ากำลังข้ามขอนไม้ซึ่งมันอาจจะดูอันตรายแต่ว่าไม่มีความกลัวไม่มีอะไรเลยแล้วแถมกำลังใช้ ตัว ตัวแว่นขยายนะคะแล้วยังมีการใช้แว่นขยายเนี่ยส่องจากพระอาทิตย์ลงมาเพื่อที่จะให้ให้เกิดไฟลุกที่ขอนไม้นี้ด้วยก็เป็นการทดลองอะไรใหม่ๆกำลังสนุกกับกับงานที่ที่เริ่มต้นใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้มีผู้สนับสนุนที่ดีอาจจะได้นายจ้างที่ดีเนี่ยก็ทำให้คุณเนี่ยทำงานได้อย่าง ได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นเพราะว่ามันมันเป็นความท้าทายเป็นงานที่ที่คุณกำลังรู้สึกสนุกแล้วก็ท้าทายอยากจะลองทำมันอยากจะทำมันให้ได้ดีๆแถมได้คนนี้นะมาเป็นคนสนับสนุนด้วยเนี่ยก็ถือว่า งานในเดือนนี้ของคุณเนี่ยไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะคะ แต่เจ้านายเนี่ยอาจจะเจ้าอารมณ์เล็กน้อยนะคะ มีมีภูเขาไฟระเบิดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่โดยรวมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ เอ่อ เข้าอกเข้าใจคุณนะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้น เอ่อ ไม่มีปัญหาอะไรกับเขาแน่นอน เพราะเขาจะคอยสนับสนุนคุณค่ะ เพราะฉะนั้นการงานในเดือนนี้ของคุณ ขอให้สนุกกับการทำงาน ขอให้สนุกกับการเริ่มต้นค้นคว้า เอ่อ ผจญภัยสิ่งใหม่ๆค่ะ สำหรับคุณที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ การงานของคุณตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่คุณกำลังมีไอเดียผุด ขึ้นมาเหมือนกับน้ำพุที่ผุดออกมาจากถ้วยใบนี้เลยค่ะ คือคุณกำลังรู้สึกสนุกกับงานที่กำลังทำ คุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณความคิดคุณพลุ่งพล่านมากเลย คุณอยากจะทำนู่นทำนี่ แล้วคุณก็มีความสุขกับมันด้วย เพราะฉะนั้น เอ่อ ไพ่ใบนี้ที่เสริมขึ้นขึ้นมาเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองมาก และคุณรู้สึกว่างานที่คุณทำเนี่ยจะต้องสำเร็จ ซึ่งก็ น่าจะสำเร็จจริงๆนะคะ เพราะไพ่ออกมาดีทั้งสองใบเลย ดังนั้นเนี่ย เอ่อ คุณน่าจะเป็นคนที่ สามารถที่จะเข้าใจงานของตัวเองได้ทะลุปรุโปร่ง แล้วก็น่าจะ น่าจะมีคนเห็น เห็น เห็นคุณค่า เห็นความสามารถของคุณ ถ้าเขายังไม่เคยเห็นนะคะ เดือนนี้คุณอาจจะได้เปล่งประกายให้ ให้คนเขาได้เห็นนะนะ ว่าคุณมีความ มีความเก่งกล้า เก่งฉกาจแค่ไหนอะนะคะ แล้วก็มีความรู้ มีความรู้เชี่ยวชาญในงานที่ตัวเองทำมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นการงานในเดือนนี้เนี่ยออกมาไพ่ออกมาดีทั้งสองใบเลยก็ ขอให้คุณสนุกกับไอเดียที่พุ่งพล่านของคุณนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของคุณค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจค่ะ ไม่ได้มีอะไรร้ายแรง แต่อาจจะบอกว่าเดือนนี้คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ ให้ทำงาน เอ่อ ชิ้นใหม่หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้คุณรับผิดชอบ ซึ่งงานนี้ค่อนข้างที่จะทำให้คุณ เอ่อ ปวดหัวเพราะมีงานจุกจิกกวนใจมากมาย ดังนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าคุณสามารถที่จะหา คนมาช่วยได้หรือว่าขอความช่วยเหลือได้เนี่ย ก็ควรทำนะคะ ไม่ควรปล่อยให้ดาบพวกนี้มาทำให้คุณจะต้องปวดหัวอยู่คนเดียว ดังนั้นเนี่ย ลอง ลอง เอ่อ คุยพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานดูว่าถ้างานนี้มันใหญ่เกินตัวไป สังเกตดูนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายนี่มีปลาอยู่ด้วย แล้วปลาเนี่ยก็กำลังจะกระโดดออกมาเนี่ย มันแปลได้ว่าไอ้งานที่คุณจะได้รับมอบหมายมาเนี่ย คุณอาจจะ ทำผิดพลาดไปจนทำให้เกิด เอ่อ ความวิตกกังวล เพราะว่าปัญหามันมีจุกจิกมากมายในงานที่จะได้รับมานะคะ และต้องการคนที่จะทำหลายคน แล้วคุณเผอิญมารับผิดชอบคนเดียวใน ในงานใหญ่ชิ้นนี้ ดังนั้นเนี่ย เพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้มันจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงบานปลาย เพราะนั้นคุณจะต้องรอบคอบนิดนึง แล้วก็อาจจะต้องแจกจ่ายงานหาผู้ช่วยมา ถ้าไม่มีใครจะช่วยเลยก็จะต้องไปคุยกับเจ้านายแล้วล่ะค่ะว่าเพราะว่างานนี้มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยปวดหัวเกินไป แล้วก็มีมีเรื่องเครียดกังวลใจเกินไป ดังนั้นสำหรับเดือนนี้นะคะ โปรดดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วย โดยเฉพาะสุขภาพของการนอนนะคะ อย่าเก็บอย่าเก็บเรื่องที่ไม่จำเป็นจากที่ทำงานเอามาคิด ที่บ้าน ถึงบ้านแล้วเนี่ยลืมเรื่องงานไปก่อนพักผ่อนให้เต็มที่แล้ววันใหม่เนี่ยค่อยกลับไปลุยต่อ ถ้ามันหนักหนามากเนี่ยต้องขอความช่วยเหลือนะคะ อย่าเก็บมันไว้คนเดียวจนมันเลยเถิดไปจนทำให้ล้มหมอนนอนเสื่อ ขอเป็นกำลังใจให้คุณสำหรับเดือนนี้ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหกเบอร์นี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยงานคุณอาจจะล้นมือนะคะ หมายถึงคุณอาจจะรับรับรับงานสองทางรับสองจ็อบเนี่ยแล้วคุณคิดว่าคุณสามารถจัดการมันได้ ซึ่งมันก็ก็จริงนะ จากในภาพเนี่ยดูคุณ happy ว่าคุณสามารถที่จะ บริหารจัดการมันได้ แต่ว่าต้องระวังด้วย อะไรที่ที่มันต้องใช้การ balance ตลอดเวลาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเกิดความสุ่มเสี่ยงได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องบริหารจัดการดีๆนะ โดยเฉพาะถ้างานนี้เป็นเป็นงานหลักกับงานนอกเนี่ย อย่าให้งานเสริมมันมาทำให้งานหลักเสียหายก็แล้วกัน แต่นี่ถ้าไพ่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคือ งานที่คุณทำอยู่สองทางเนี่ยนะ หรืออาจจะหลายทางเนี่ย มันจะสร้างเม็ดเงินให้คุณอย่างที่คุณหวังไว้นั่นแหละ เปิดไพ่มาหกใบมีใบนี้นี่แหละที่ขึ้นเรื่องเงินขึ้นมาให้เราได้ชื่นชุ่มหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นขอยินดีกับคุณด้วย มีงานเยอะแล้วก็ได้เงินสมใจด้วย เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณ จะมีมีงานทำล้นมือแล้วก็จะมีเงินเข้ามาอย่างที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ ดีใจกับคุณด้วยจริงๆ จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไพ่เสี่ยงทายเกี่ยวกับการงานประจำเดือนมิถุนา สัญญาว่าเดือนหน้าจะมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยสามหัวข้อก็คือการงานการเงินความรัก เอ่อ จริงๆก็คือไพ่เนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับเพื่อนที่ที่ชี้แนะแนวทางให้เราเฉยๆนะคะอย่าอย่ายึดติดอะไรจริงจังมากมายนักเพราะว่าการการเปิดไพ่ก็เหมือนการเสี่ยงดวงเหมือนเราไป ไปตามวัดแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีเนี่ย แต่อยากจะให้ไพ่เนี่ยเป็นเป็นเหมือนอะไรที่ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาหรือว่า เกิดไอเดียอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้เราตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตนะคะถือว่าไพ่เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในหัวข้ออื่นๆนะคะส่วนไพ่เสี่ยงทายประจำวันหนึ่งใบเนี่ย มีทุกวันเข้ามาติดตามได้ในช่องนี้นะคะหรือว่า ใน Facebook ก็ได้ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ แม่มดทาโร่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย